ฉันว่าฉันน่าจะแช่ได้สักตัวหนึ่งอะอุ๊ยขอโทษ ว้าย มุมโหสวยขนาดนี้คุณแม่ไม่ได้คิวเลยนั่นแหละ อุ๊ยได้ด้วย อุ๊ยหลบได้หมดเลยสวยจัง อ้าว นี่ก็ตายสิลูก รู้ทั้งรู้นะว่าฉันอยู่ในพุ่มนี้แต่นางก็ยังเข้านะไม่รู้ทำไม ตาย เติม ROV ถูกกว่าเติมเองต้อง CookieLand Shop เข้าไว รีวิวแน่น เติมผ่าน Open ไอ ดี และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมผ่านทางเพจร้านหรือ ไลน์ ที่ลิงก์ใต้คลิป ปลอดภัยและจดบริษัทตามกฎหมาย เติมสนุกแต่ไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop จ้า สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับป้าเซนเองนะคะ แล้วตอนนี้นะคะดิฉันตกมาแล้วค่ะหนึ่งร้อยดาว ฉันอยู่ร้อยดาวได้ประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ก่อนที่จะเบิกบานนะคะ และตกลงมาสู่เก้าสิบเก้าดาวค่ะ เออ นี่ก็คือเอ่อภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เออ ในตาที่ตกมา เก้าสิบเก้า ดาว เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะกลับไป หนึ่งร้อย ดาว ด้วยเตี่ยวเซียน skin ฮาโลวีนกันนะคะ เราจะเอาความมั่น เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปสู่ Witches Road ดาวที่ หนึ่งร้อย ของเรากันค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่ากระเทยที่เบียวอากาธาขนาดนี้จะสามารถ เออ ไปร้อยดาวได้ไหม เริ่ม อุ้ยโปไม่โดน ไม่โปไม่โดนลิเลียเฉยเลยอีดอก โอเค อ่ะ โดน มี passive ใส่ อ๋อ อย่าค่ะ เห็นอยู่เด้อ อย่าคิดว่ามองไม่เห็นนะจ๊ะ เฮ้ย ทำไมกบเลือดลดเยอะขนาดนั้นนะ เลือดลดสับอะไรขนาดนั้นนะ โอเค
เจริญรุ่งเรืองทำให้ข้า
ทีมเราตอนนี้นะคะ ต้นเกมโคตรได้เปรียบ ฉันได้ปูก็เพราะฉันเวลสี่อยู่ โอ้แล้วฉันเวลสี่เธอตรงนี้แซบอยู่นะ แซบหลายอยู่นะ เออ คีร่าอยู่พรุ่งนี้ ใช่ปะ อันตรายมาก ฉันว่าฉันน่าจะแช่ได้สักตัวหนึ่งอะอุ๊ย ขอโทษ ว้าย มุมโหสวยขนาดนี้คุณแม่ ไม่ได้คิวเลยนั่นแหละ อ่ะ โดนแช่ โอ้มันฟิกว่ะ อ่านได้มังกร ฉันไม่ไปกลางแล้วกัน วิ่งไปก็ไม่ทันเขาอะ เอามันบนก็ได้ โอเค เนาะ โจ๊กเกอร์เราก็แบ่งๆกันได้ เอนเตอร์เซียมมานาคือขิดบ่อยมาก
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
อืม อุ๊ย มันไม่เห็น แอนิเมชัน skill ด้วยอีดอก จริงๆนะเขาก็ดูดเวลกับเราก็ได้นะ อย่างเงี้ย ไม่ได้มายนะคะ แต่เราได้มังกรแล้วใช่ไหม สามารถริมบนหน้าเล่นอยู่นะ อุ๊ยฮายา อุ๊ย เอาเดสมาว่ะ อ่า เรียบร้อย ฟาลา โอเค เดี๋ยวเรารีบไปบนนะคะ อุ้ยได้ป้อม อ๋อ ยัง ยังเป็นสี่นาที ใจเย็นยังไม่ได้ ยังไม่ได้
คลุมทุกๆสิ่ง
อืม คีร่าอยู่บน ชิบหายละ เล่นกันเยอะด้วยว่ะ อุ๊ย ได้ด้วย อุ้ยหลบได้หมดเลยสวยจัง อ้าว นี่ก็ตายสิลูก รู้ทั้งรู้นะว่าฉันอยู่ในพุ่มนี้แต่นางก็ยังเข้านะไม่รู้ทำไม ตาย เลิศ เฮ้ยสวัสดีทีมนั้นแกงอยู่นะ นางเล่นแกงด้วยตัวเองอะเนี่ยมันมันไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยมันแกงด้วยตัวเองอะเนี่ยเออ ทำเป็นเล่นค่อนข้างสิ้นหนักทีมเราอะสกอร์ตายตัวเดียวก็คือมาจากยีน่านะคะฉันดักก่อน ฉันไม่รีบนะคะ มันติเลยกบอยู่นี่
ครองราชอาณาจักรมังกรเป็น
ไม่รอด
ไปกันนะ
โอ้โหเคส execute execute อุมากอีดอก เห็นเต็มตาเลยจ้ะวิเลิศ อ่าเลิศ ไอ้ Curse of Death นะ ติด Curse of Death บานเลย อยู่นี่สอง อืม มันเลือดไม่เหลือละอย่ารีบมาเคลียร์กลางก่อนนะคะ เพราะเขาจะไปเวทแดง แต่ริมบนอันตรายอยู่นะ
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรือง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเงาอะไรไหม อันตรายอะ ปก ชิบหายทีมนั้นจะไปปิดบนเราวิ่งไปลายนี้เลย คือทีมนั้นยังไงก็ไปเพ่งเล็งบนนั้นก่อนอะมันไม่หันมาเอาเราหรอก ฉันขอแอบพรุ่งนี้แล้วกัน โปอีดอก ดูด้วยฮะเนี่ย โดนโล่ระเบิดใส่โอ้โหฉันตายวะ ไม่รอดแช่ไม่ทันโอ้ถ้านาคอมาช่วยนะอาจจะไม่ตายนะเมื่อกี้เสียดายแต่ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ได้มาตัวหนึ่ง เราก็ได้มังกรอ่ะคิดในแง่ดีได้มังกรได้ป้อมล่าง อ่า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  ที่มันตี อันนี้อยู่ได้ไปละ มาลองดูค่ะเพื่อดักได้
โปรดของข้า
เพื่อจะเก๋ไม่ดักละเสียเว เสียเวเกิน วิชิบหาย กลัวโดนฟิกใส่ เฮ้ยอันเนี้ยถ้าระวังอันติในเนี้ยได้อะพังหมดเลยนะโอ้ไกลเกินว่ะอีดอกอ้าวป้อมตีกู โอ้ไม่โดน โหเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้เกือบจะดีแล้วไม่ถ้าไม่เสียฟิกฟิกออกนะคือฟิกเข้าได้เลย เราเสียฟิกขาหนีกบไง พอเขารวบเราไม่โดนเขาก็โดนโถมกลับนะคะใครที่เล่นกบก็ เออถ้าไม่มั่นใจว่ารวบโดนก็ระวังโดนสวนกลับขึ้นมาก็บ้านเลยนะคะขีดเลย เอาของพิษหน่อยนึง
มังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้า
ถ้าได้หอกหนืดอะเธอเธอจะเห็นเลยว่าเตี่ยวเซียนนี่คือจะเปลี่ยนเป็นคนละโลกเลยนะคะเวลาแบบเวลาไฟอย่างเงี้ย อันติไปก่อน โอ้ยเคสจะตายเอาเคสไม่ยอมกดอันติอีดอกตายเลย ไม่รู้ห่วงอันติอะไรแล้วโจ๊กเกอร์แยกดันทีมนี้เล่นกันแปลกๆอ่ะดีๆนะการแยกดันกันอะไรเนี่ย มีความงงอยู่นะ ยังไม่แก้บั๊กอีกนะอาวีเรื่องเงาเนี่ยเออเฮ้ยแล้วทีมเราทำไมไม่เอาดากับอีดอกไปเอามังกรเฉยเลยอ๋อตายแล้วงง อ่า อย่างนี้ก็ ulti เคลียร์กลางเลยค่ะ ไม่งั้นก็ป้อมแตกค่ะ อีดอก ทีมเราพลาดนะ ไปตายสอง อันนี้ก็คือไม่ดีเลย เลยอะ แบบไม่ดีเลยอะ ทีมเขาจะได้ dark ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเคลียร์ล่างก่อน เราเคลียร์ล่างแล้วเราก็จะโดนเขาปิดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นเราเยอะขนาดไหน เมื่อกี้ถ้าเขากระโดดเราเราเราก็มีสิทธิ์ตายนะ คีร่าตี dark ละ อ้าวโดน เลนกลางกำลังจะโดน ชิบหายละ โอเค คุ้มคุ้มคุ้ม อันนี้คุ้ม dark น่าจะเสียแล้วปะ มันยากอะ
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือ
โอ้ยยัง โอ้ยได้อยู่อย่างนี้ทันอยู่นะ โอ้ยอีดอกมานาหมด ก็ว่าทำไมวาง ulti ไม่ได้
พายุหิมะ
วาง ulti ไม่ได้อะเมื่อกี้มานาหมด ลืมดูมานาตัวเองเลย มัวแต่ทำนู่นทำนี่ ทีมเขาปล่อย dark กลางนะคะ ฉันว่าไม่ค่อยดี เพราะฉัน ฉันว่าฉันรับได้ ถ้า ถ้า wave กลางมาอย่างเงี้ย ฉันว่าฉันรับ wave ได้ เพราะเกมเรานำนะ เราจะรับ wave ง่าย
มีความ
แต่ว่าเราต้องรอ ulti ตอน dark ตัวใหญ่มานะ เราจะไม่ใช้ตอนมอนตัวเล็กนะ ไม่ใช้ตอน vanguard นะคะ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เราก็ ulti ครอบไว้ เพราะทีมเขาอะ เออ กบมันจะพยายามเข้าอยู่แล้ว เวลามันจะพยายามเข้าพร้อมอันนี้อยู่แล้ว
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
ชิบหาย โดนฟิกใส่ โอ้โห โดนตัน ตายเลย ไม่คิดว่าเขา เขาจะกล้าเข้าอ่ะ เออ ตายเลย ไม่ดีเลยเมื่อกี้ วิสวย โอ้โห โคตรแรงนะคอส คีร่าพลาด เรียบร้อย ตายหมดเลย ไม่ได้ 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 กลางเล่นไม่ได้ กลางจบไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องไปดันล่าง ไปดันล่าง มันมีไฮยาอยู่ มันเคลียร์ได้อยู่แล้วอะ เออ แต่ข้ามาจาได้นะอย่างเงี้ย โอเค สวย ดาก็มีมอนอีกเวฟหนึ่ง
เมื่อใดที่ม้ากลายเป็นน้ำแข็ง
ทีมเราไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์ล่างอ่ะ
เมื่อนั้นเราจะได้พบกัน
มันจะได้กลางเหรอ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ฉันว่าเดี๋ยวนางเอาป้อมเนี้ยเสร็จอ่ะ เดี๋ยวนางก็ถอยมา เพราะฉะนั้นฉันเดินไปไม่ทันอยู่แล้วนะ ฉันดันบนไปแล้วกัน เอ้า ไม่ยอมถอย จะเล่นกันเฉยเลย
เป็นคนต่อ
คุณพี่ มันได้เหรอ พี่ต้องใจเย็นๆนะคะ เราขอตัดฟ้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอาฟ้า ฉันจะเอาฟ้าจากบ้านนะคะ ตอนนี้มังกรยังอยู่ มังกรยังอยู่ ดาร์กยังอยู่ ยังไงดี ฉันว่า dark ดีกว่านะ เปิด map อุ๊ย อีดอก น่ากลัวมาก เฮ้ย ได้กบ เลิศ กะใช้เช็คพุ่มนะท่าหนึ่งเมื่อกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาจาสละชีวิตมาเอาล่าง มาคนเดียวนะ นางไม่ได้อะไรไปเลย ทีมนั้นกำลังไปเอามังกรแต่เราเอา dark ได้ คุ้มกว่าช่างมันเสียมังกรไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะ ไอเทมที่ฉันชอบออกของเตียวเซียนคือ Soaring Aura ฉันรู้สึกว่าเวลา ulti ทีอะสับ ปล่อยบนดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ปล่อยบนเล่นล่าง งง งง งงมาก มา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 เล่นล่าง เล่นล่าง ไอ้ Soaring Aura นี่จะเลิศมาก ulti คุมไปเลยค่ะ โอเค เฮ้ย มันโดนไหลตันแล้วนะ แช่ไปก่อน ทีมเขาพังแล้วล่ะ เดส อ๋อเจ็บ <gasps> โอเค เป็นไง เส้นทางไม่หมดเกือบขีด แต่นี่คือเพื่อนดูจะเล่นง่าย เราเดินช้าเดินเกมตามเขาไม่ทัน เอาเงินไม่ทันอย่างเดียว มีแค่ต้นเกมที่แบบเออเซตไฟแรกอะเราเซตสวยมากอะค่ะ แต่ก็นี่ ได้มาแล้ว ดาวที่หนึ่งร้อยนะคะ อันดับห้าเลยอะน้อยมากตอนเนี้ย พอเกมนำๆแล้วเราไม่ได้เล่นตัวแบบเล่นตัวแบบเกมนำเก่งอย่างเงี้ย มันก็จะอ้อมๆนิดนึงนะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าไอเทมชิ้นท้ายจะออกตอนนี้นะ จะตัดเลือดนะคะ เพราะมีมาจาแล้วก็มีคีร่า โอเค บาย